เป็นงานจากสอนเพชรสอนสุพรรณนะคะ กับเพลงอภัยให้เรียม
อืมครับ
ค่ะ
คือพร้อมจะให้อภัยนะว่างั้นเถอะ
ใช่แล้ว
ก็บอกแล้วบนโลกใบนี้จะมีสักกี่คนที่ได้รับการให้อภัยที่มันง่ายดายขนาดนี้ทั้งที่ทำแล้วเจ็บ อืม
ใช่ค่ะ ส่วนก่อนหน้านี้นะคะ ก็สิริพรอำไพพงศ์กับเพลงฝากคำขอโทษ
ครับ
ก็เหมือนกับเป็นการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดไปละ
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขแล้วอะไรเงี้ย
อืม ก็พร้อมจะแก้ไขเราก็พร้อมจะให้อภัยนะไม่ใช่เป็นคนเกินไปจะจุดใดๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะประเด็นของเราในค่ำคืนวันนี้ค่ะ อยากแก้ไขสิ่งใดในตัวเองก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ ใครอยากจะโทรหน้าไมค์ก็โทรเข้ามาได้ในช่วงนี้ 024411033 024411034
ที่เราสัญญาไว้จากชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราต้องแวะไปอ่านข้อความกันบ้างดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็มีข้อความเข้ามานะคะ จากพี่ผู้เรียนบอกว่าอยากแก้ไขอะไรในตัวเองของพี่อะคงเป็นเรื่องความใจอ่อนแล้วก็ขี้แยร้องไห้เก่งนอกนั้นก็ไม่มีแล้ว
อืมครับ
ค่ะ
แล้วก็มีบอกว่าอะไรฮะเนี่ย เอ่อวันนี้วันพระแต่ไม่งดเหล้า
อ้าว
อ้าวซะอย่างนั้น จากอันนี้นี่ข้อความประจำประจำประจำจากบึงกาฬอ่านเขาหน่อยแค่สั้นๆว่าจากบึงการพอ
ค่ะ เพราะในช่างจันทรเหงาเหรอ
เหงาเหงาพอพอพอจากบึงการเมื่อวานเขาบอกเขาขี่ช้างมาจะไปจับตั๊กแตนอุตส่าห์ไปเติมตังมา
นะคะ เหรอ
แต่ผมตัดทอนเข้าไป
เหรอ
ก็ก็ตัดใจจากคนนี้ได้แล้วเดี๋ยว คุยกัน
อืม
แซวเล่นนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะ บางทีเรานึกว่า เออ จะมีแต่ผู้หญิงที่เหมือนกับว่า เวลาแอบรักใครแล้วก็จะจะเพ้อฝันอะไรเงี้ย
ใช่ คำครวญ
คำครวญ
พูดตรงๆเลย
หนุ่มๆบางคนเขาก็คร่ำครวญเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ผมเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยช่างเนี่ยช่างช่างช่างคำครวญนะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าช่างสมหวังหรือยังแต่ว่าอวยพรให้ช่างสมหวังก็แล้วกัน
เป็นกำลังใจให้
ผมเชื่อว่าถ้าช่างสมหวัง
ค่ะ
แล้วก็ได้คบกัน
อืม
คบกับเธอคนนี้
ค่ะ
แล้วก็คงจะไม่มีความรู้สึกที่จะเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าลองไปนึกย้อนว่าแหมก่อนจะ
กว่าที่จะสมหวังได้ เราต้องผ่านอารมณ์ของความแบบ
โอ
หม่นหมองมากแค่ไหน
้ ทำอะไรไว้บ้างด้วยดีกว่าเหอะ
ค่ะ
เออนะจะได้คิดถึง ก็ก็อวยพรให้โชคดีกันละกัน
จากคุณสัญญาโคราชนะคะ บอกว่าผมอยากแก้ไขซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกจักทีจะอยากจะถูกบ้าง
ครับ อ๋อ
แต่แก้ไขยังไงอะเนี่ย
งวดหน้าไง
อ๋อ
มันมีทางแก้ไขทุกงวดแหละ
ก็หาแก้แก้ไขไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ก็ทุกงวด งวดนี้สักคู่หนึ่งงวดหน้าทักสองคู่
ฉันว่าดิฉันว่าคุณเอาชีวิตจริงมาพูดหรือเปล่าเนี่ย
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะจะให้แก้ไขยังไงหวยไม่ถูกงวดนี้ก็ต้องงวดหน้าถูกไหม
อืม
อย่าหยุดฟัน
ค่ะ
สักวันจะเป็นของเรา
อะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้นะคะ
เออ ครับ
เออน้องหน่องคะข้อความนี้เลยค่ะ
ทำไมฮะ อย่าแก้ไขความหล่อและความเจ้าชู้ให้ลดน้อยลงนะครับ อืม
ลงชื่อมานิดนึงนะ
ใครอ่ะ
อยากจะรู้นะ
ไม่ไม่ต้องลงชื่อหรอกส่งรูปมาใน Facebook ก็อยากเห็นหน้า
เหรอ
ฉันอยากเห็น เมื่อวานขนาดพี่เลไลบอกว่าฉันหน้าเหมือนหล่อเหมือนโดมฉันยังไม่กล้าอ่านออกอากาศอ่ะ
โดมไหน โดมเดอะสตาร์เหรอ
ไม่รู้เรื่องอะไรนะ เรื่องตะวันเลยนะ
โดมปกรณ์ลำ
เออ
นึกว่าน้องโดมที่ร้องเพลงเพราะ
คือ โอ้โห แทบไม่อยากอ่านเลยพี่เลไลอ่ะ ส่งมาทีพี่ผมขอไม่อ่านได้ไหม
ๆมุมมองเขาไง
เหรอ
อืม
ต้องนั่งกับพี่เล็กถึงกล้าพูดนะแม้กระทั่งพูดเรื่องนี้ยังไม่กล้าพูดอะคิดดูอะ
หล่อขั้นเทพ
เออถูก
ไม่คือจริง ๆ แล้วก็บอกว่าผู้หญิงทุกคนในโลกนี้สวยหมดแต่ว่าความสวยก็จะแตกต่างกันไป
เหรอ อืม
ผู้ชายก็หล่อหมดทุกคนแหละ
พี่เล็กนี่แบบโอ้โหมองละครที่แบบพลอยเชอร์มานเล่นแล้วคิดถึงพี่เล็กเลยเหมือนพลอยเชอร์มาน
จริงๆเออใช่
โอ้
เชื่อนะเชื่อเชื่อ
จริงใจ เชื่อแล้วโอ้ผมเชื่อพี่เลไลด้วย
ต้องแก้ไขนิดนึงนะคะน้องๆ
เหรอโอเคโอเคอ่ะ
ค่ะเรื่องของศีลข้ออะไรนะ
อะไรนะสิ
เรื่องการพูดอะวาจาน่ะ
มูซ่าเหรอ
วาทาน่ะ
เออ
ค่ะ
ครับ
ผมควรแก้นิสัยที่หิวโมโห อิ่มแล้วก็ง่วงจากคุณหนุ่มเขาคอ
ไม่ใช่แต่ว่าเอเออโอเคว่าอิ่มแล้วง่วงไม่เป็นไรหรอกแต่โมโหหิวน่าเบื่อหรือว่าเวลานั่งแบบเจอ
ค่ะ อืม
คนข้างๆโมโหหิวอะ
ค่ะ
คือแบบมันจะเครียดไงบางทีพาไปกินไม่ทันได้วีนก่อนละโอ้เหมือนชีวิตจริงเลยอะ
อืม อืม ค่ะ
เออนะฮะอ่ะมีสายมาแล้ว
ค่ะ
จากคุณปุ๊กหนองคายนะครับ
นะ
อ่ะอ่า เดี๋ยวสักครู่นะฮะอะไรอะไรเกี่ยวอะไรใหม่ๆนี่แหมมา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 แล้ว
นี่ สายมาแล้วนะคะ
ฮะ
นี่นะ
อ่าฮะฮะพี่เล็ก
ต้องกดอันนี้ก่อนนะคะ จากคุณปุ๊กหนองคาย
สวัสดีครับคุณปุ๊กครับ
สวัสดีค่ะคุณปุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะอ๋อทำไมเสียงคุณปุ๊กเบาจัง
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะขอปรับเสียงเสียงนิดนึงนะคะ
เบาเหรอคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชัดเจนไหมคะ
ได้ได้ยินครับคุณปุ๊กคุณปุ๊ก
อืมมันจะมี noise ได้ค่ะ แต่ว่าอ่านเล่าได้นะคะ ประเด็นวันนี้อยากแก้ไขสิ่งใดในตัวเองคะคุณปุ๊ก
อืม ขอว่าให้ให้อีกฝ่ายนึงแก้ไขแทนได้ไหมคะ
อืม
คือถ้าถ้าอาโอเคเอาเป็นว่าจริง ๆ แล้วต้องบอกคุณปุ๊กแบบตรงไปตรงมา เราคงไม่มีสิทธิ์ให้คนอื่น จะเปลี่ยนแปลงตามที่ใจเราชอบแน่นอน
ไม่ใช่ คือว่าคือว่าอยาก
อืม
คือคือว่าประสบการณ์มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวปุ๊กนะคะคือว่า
อืมอืมอืม
อยากจะเล่าเรื่องปัญหาครอบครัวให้ฟังที่แบบมันอาจจะมีหลายๆคนที่มีอะไรคล้ายๆกับเราหรือเปล่าแต่อยากให้สามีแก้ไขมากกว่า
อ๋ออ่ะลองลองแชร์ดูเผื่อจะเป็นแนวทาง
อืม ได้ค่ะอ่ะลองดู
คือว่า มันก็อย่างนี้ค่ะอย่างจะเริ่มต้นยังไง คือว่าวันหนึ่งเพื่อนเราเนี่ยค่ะ ที่ว่าเราถึงมาก
ค่ะ
อืม
แต่เพื่อนของเรากลับหักหลังเราคือเขาเอาแฟนอะไรกันอย่างเนี้ย
อืม อ๋อ
อื มเออเออมัน
จนกระทั่งว่า เรื่องมันผ่านไปก็หลายวันต่อหลายวันเป็นหลายเดือน
ครับ
แต่สุดท้ายเพื่อนที่เรารักเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
เขากลับอยากได้สามีเรามาก
อืม
เออ
จนเขากระทั่งจนแบบว่าเขาอะเปิดตัวที่จะเป็นศัตรูกับเราละ
เปิดฉาก
อ๋อ
อยู่ดีๆวันหนึ่ง
เลย
ค่ะ
เออ
เขาโทรมาบอกปุ๊กว่าเขาอะอยากได้แฟนปุ๊ก
อืม
อืม
แล้วเขาก็บอกปุ๊กว่าเขาว่ามีอะไรกันแล้ว
อืม
ทีแรกปุ๊กก็ไม่อยากเชื่อนะคะแบบ
ค่ะ
ก็ถามสามีตัวเอง
อืม
แต่สามีก็ไม่ติดนะทีแรกเขาก็ปฏิเสธเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
มันบอกไม่ถูกอะแบบคนสองคนที่เรารัก แฟนเราก็รักเพื่อนเราก็รักทั้งที่ว่า
อืม
อยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ อยู่บ้านเดียวกันด้วย
หมู่บ้านใกล้ๆกันแบบ
โอ้โห
ต้องผ่านกันไปผ่านกันมาทุกวัน
อ๋อ อืม
อืม
เราก็อยากจะบอกมันเขาไม่น่าทำกับเราแล้วก็อยากจะฝากบอกหลายๆคนว่า
ค่ะ
ให้คิดคิดที่ว่าจะทำกับเพื่อนของตัวเองเนี่ยอย่าทำเลยดีกว่า
อื
อื
ม
ม
เพราะว่าเราเคยให้ความช่วยเหลือเขาตลอดไม่ว่า
ค่ะ
อืม
อืม
เป็นการเงินการอะไร เราก็ไม่ได้รวยนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ขัดสนขนาดนั้น
ค่ะ
อืม
เหมือนกระทั่งว่ามีอะไรเราหยิบยืมแบบเขาไปยื่นให้เขาได้เราให้เขาทุกอย่าง
อืม
แต่ก็ไม่คิดนะคะว่าอยู่ดีๆเขาก็เขามาบอกว่าเขาว่าแอบชอบสามีปุ๊บมานานแล้ว
ค่ะ
เออ
อืม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เรื่องคลี่คลายโดยเร็วกันแล้วกันสำคัญที่ตัวคนกลางด้วยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่แต่
อืม
อืม
สามีเขาก็บอกว่าเขายอมรับผิดนะคะเขาบอกว่าเขาจะเลิกแต่เขาก็เลิกได้
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะพยายาม คือจะไม่ติดต่อกับผู้หญิงคนนี้อีก
ค่ะ
อืม
อืม
บอกให้เปลี่ยนซิมเขาก็เปลี่ยนบอกให้ทำอะไรเขาก็ทำแต่ความดีของเขาก็มีความดีของสามีปุ๊กมีเยอะมาก
อืม แสดงว่าเขาก็พยายาม ค่ะ
อืม
ไม่กินเหล้าไม่ดื่มไม่ดี
อืม
ตั้งใจเป็นคนแบบเลี้ยงครอบครัวได้ดีมากจนกระทั่งเราไม่คิดว่าเพื่อนของเราเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าเป็นเป็นภาษามีเราดีดีเกินไปหรือเปล่าเขาถึงอยากได้ของของเรา
ก็มีมีความเป็นไปได้
อืม
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณปุ๊กมากนะคะเผอิญเสียงโทรศัพท์ไม่ค่อยชัดนิดนึง
ค่ะ
นะคะยังไงเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับให้กำลังใจคุณปุ๊กครับ ครับสวัสดีครับ ผมผมเข้าใจ feel นี้นะคือคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือเขาเรียกว่าถ้าถ้าเอาจากฟังที่เล่าอะนะ
ค่ะ
ถ้าอาจจะเป็นตามรูปการที่เล่าเนี่ยบางคนเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไม่แน่ใจว่าคิดไม่เป็นเลย <laughs> หรือคิดไม่ได้ทำนองนั้น
คือไม่ไม่รู้เหมือนกันคือ
เออ
ด้วยคนในยุคนี้บางคนเนี่ยอยากได้อะไรต้องได้ โดยที่ไม่ได้มองว่ามันถูกต้องไหมมันผิดไหมเรากำลังทำร้ายใจใครหรือเปล่า
เออ เฮ้ยเออจริงๆถูกที่มันเป็นอย่างหนึ่งเหมือนกันคืออาจจะหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยถ้าเราไปอยู่ฝั่งนั้นบ้างเนี่ย
ค่ะ
เออมันจะเป็นยังไง มันอาจจะแบบว่าโอเค เจ็บ เจ็บไหมเท่าเขาไหมหรือฉันคิดว่าฉันรบมาแล้วฉันชนะ
อืม
ฉันก็เป็นฝ่ายที่ฉันมีความสุขเงี้ย
ค่ะ
ไม่ไม่คิดไง
มันเป็นความสุขที่อยู่บนความทุกข์ของคนอื่น ใครที่กำลังเอออยู่ในสถานการณ์อย่างนี้
อืม
หรืออาจจะกำลังมีแบบอารมณ์แบบนี้ว่า
อืม
อยากได้คนนี้จังเลยอยากเป็นเจ้าของนี้เลย แล้วก็ไม่สนใจว่าคนอื่นจะเจ็บปวดยังไงอะ
พูดตรงมากเลยอะเรียกขวัญตาพูดตรงมากอยากได้เฮ้ยบางคนเป็นอย่างนั้น
เออก็มีไง
แบบก็ก็อยากได้อะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนเท่านั้นครับผมแซวเพลงอาพรแบบก็อยากได้ก็อยากได้อะมันได้บรรยากาศมาก
ค่ะ
<laughs> อะอีกหนึ่งสายครับ คุณป้าสะอาด
คุณป้าสะอาดสระบุรีนะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่า ชัดเจนนะเสียงนี้นะคะ ประเด็นของเราวันนี้นะคะ อยากแก้ไขสิ่งใดในตัวเองค่ะ
เอานิดนึง
อะไรนะฮะ
เสียงไม่ดังเลยลูก
อ่าเสียงคุณป้าดังแต่เสียงทางนี้ไม่ดังซะแล้ว
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้อง
ได้ยินหรือยังคะ
เอง
ได้ยินนะครับ
จ้า
อ่าแล้วโอเคครับผม
ค่ะ
ครับ วันนี้อยากจะแก้ไขอะไรบ้างครับ ถ้าย้อนกลับไปได้
อ๋อถ้าย้อนกลับไปได้เนาะ
ครับ
ก็คงจะย้อนเออเอาแฟนกลับคืนมา
อื
อืม เ
ม
แต่ก็มาย้อนแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
กิดอะไร ย้อนไม่ได้แล้ว
มาย้อนแล้ว ปล่อยไปแล้ว
ค่ะ
สิบห้าปีที่ที่ทำมากับลูก
ค่ะ
ครับ
แฟนเขาก็มีแฟนใหม่ในทางโทรศัพท์เนาะ
อืม
จะขอเรียกว่าป้าเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
คือลำบากมากเลยป้า
ค่ะ
สิบห้าปีส่งลูกเรียน
ค่ะ
ตัวคนเดียวเนาะ
ค่ะ
มีลูกสองคนหญิงคนชายคน
อืม
แต่ตอนนี้ลูกชายก็มีแฟนแล้ว แต่ลูกสาวยังไม่มีเลย
ค่ะ
อืม
สามสิบหกแล้ว
อืม
แต่เขาไปเอ่อส่งลูกเรียนดี ลูกสาวเขาก็เป็นพยาบาลแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม ตอนนี้ก็สบายมากแต่คนของพ่อคุณหมอเขาน่ะลำบากมาก จะรับหรือไม่รับดีเหรอ
อืม
ฮัลโหล
ครับครับครับกำลังฟังอยู่ครับ
ค่ะ
รับดีไม่ดี
รับดีไม่ดีหมายความว่าไงฮะ
ไม่รับอะเนาะ
รับ รับใครคะ
รับรับใครฮะกำลังกำลังกำลังปฏิปต่ออยู่
รับ พ่อของเด็กน้อย
หมายถึงเขาจะกลับมาเหรอคะ
เขาก็อยากมากลับมาแต่ป้าไม่เอา
อ๋อ
อื ม
ป้าลำบากมาก
จริงๆป้าป้าต้องมีในป้าต้องมีคำตอบในใจก่อนจะก่อนจะกริ้งกรางมาถามเราผมเชื่อว่าป้าต้องมีคำตอบที่
ค่ะ
ป้าส่งลูก
จะอาจจะฟันธงอยู่
เป็นพยาบาลมา
ค่ะ
อ๋อครับครับ
ดูแลลูกคนเดียวเลยเหรอคะ
ดูแลคนเดียวเหรอฮะ
ป้าดูแลคนเดียว
อ๋อ
อืม แล้วตอนนี้ทางทางแฟน
มากเลยเขาเขาก็จะมาคืนด้วย
ทางแฟนคุณป้าเขายังไงคะเขาเขาเลิกกับทางนู้นเหรอคะ
ค่อยมากเลยลูกเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย
อ่าน้องนองถามดิ
อืม เอ่อหมายถึงว่าทางทางนู้นเขาจะเลิกกับเอ่อเขาจะปรับปรุงตัวแล้วกลับมาอยู่กับเราเหรอฮะ หรือว่าไงฮะ
อ๋ออันนี้เขาก็อยากปรับปรุงตัว อยากเขาอยากมาอยู่กับป้าเนาะ
เหรอฮะ
ค่ะ
แต่ป้าไม่รับ
อืม
อ๋อ
ป้าคนใจดำ
ค่ะ ใจแข็ง
ใจแข็งนี่หว่า
เป็นคนใจแข็ง
เออใจแข็งมากเลยป้าน่ะ
เออ วันนี้เขาเดินมาอยู่หน้าบ้านแล้วจะให้เขากลับเข้าบ้านเปล่า
ค่ะ เปิดประตูรับไหม
เปิดรับป่ะ
เฮ้อเฮ้อ
ไม่รับเลย
ไม่รับ
ฝนตกฟ้าคะนอง
เนี่ย
ปล่อยให้ยืนตากฝนเลยเหรอคะ
ไม่ ไม่รับ ป้าขออยู่ป้าคนเดียวดีกว่า
โอเค
โอ้ ใจเด็ดอ่ะ
อันเราไม่ใช้เวลาคิดนานก็เชื่อละ
อยู่กับลูกกับเต้า
ค่ะ
เนาะ
แต่แต่เชื่ออย่างหนึ่งเถอะคุณป้า
อืม
ผมผมฟังจากคุณป้าบอกว่าลูกลูกสองคนเนี่ยคือมีหน้าที่การงานล่ะโอเค
ว่า
มีชีวิตที่เขาน่าจะจะมีความสุขของเขาแหละ
อ๋อลูกลูก เดี๋ยวลูกชายน่ะ เขามีแฟนแล้ว ลูก
อืม
ค่ะ
คนเล็ก
อืม
แต่ป้ามีลูกสองคนไงลูก
อืมอืมอืม
ค่ะ
แต่ลูกผู้หญิงน่ะเขาไปเป็นพยาบาลอยู่กับพุทธบาท
อื
อืมครับ
ม
แต่ตอนนี้เขายังไม่มีแฟน
แต่งานเขาก็ดีนะ
อ๋อ
เป็นพยาบาลเป็นงานที่ดี
เออคือหมายถึงว่าถ้าลูกแบบชีวิตการงานไปได้เลี้ยงดูตัวเอง ผมว่าคุณป้าก็หาความสุขใส่ตัวก็ไม่น่าเกลียดนะครับ
โอ้ไม่น่าเกลียดหรอกป้าเพราะว่าไม่น่าเกลียด
อืม
เออ
ค่ะ
สนุกว่าล่ะ คนเราต้องหาความสุขบ้างโหเลี้ยงลูกกันมาทั้งชีวิตแบบนี้นะครับ
อ่า แต่ว่าที่ว่าพ่อเด็กน้อยที่เขาจะมาขอคืนกับป้านะป้าไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
อ๋อโอเคฮะโอเคคิดว่า
หรือว่าเจ็บป่วยหรือตายนะป้าจะมาเผา
อืม ค่ะ
เออเออเออคือปฏิญาณไว้แล้วว่าอย่างนั้นน่ะ
จ้า
เออเออเออเนาะ
ค่ะ
ปฏิญาณไว้แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวกับลูกชายก็อยู่หลังนึง
ก็มีความสุขดีใช่ไหมคะ
เออมีความสุขดีก็โอเค
แบบไม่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 คิดอยากจะมีเพื่อนคู่คิดในช่วงที่แก่ไปกว่านี้เหรอคะ
จ้า เออ ไม่อยากมีเลยลูก
โอ้ไม่ต้องคิดแต่พี่เล็ก
ค่ะ อืม น่ารักนะคุณคุณป้าเป็นคนที่เด็ดเด็ด
เขายืนยันแล้ว
เขาไปปลดเกษียณมาเมื่อวันที่สิบสี่กันยาเนี่ย
เดี่ยว
อ๋อมันฤดูเกษียณช่วงนี้อ๋อโอเคโอเคเด็ด
อืมเกษียณแล้ว
ป้าป้าไปเกษียณ
เดียวเด็ดเดียวอยู่
อืม
ครับครับอืมอืม
ค่ะ
อืมก็ไม่มากมายหรอกเนาะ
เอาดีนะ เอาละกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองล่ะมีความสุขแล้วคุณป้า
ค่ะ ค่ะ ยังไง
สบายจ้างป้า
ค่ะขอบคุณคุณป้ามากนะคะ
อ๋อขอบคุณนะครับ แม้มาคุยกัน
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เห็นโอ้ ช่วงนี้เป็นฤดูเกษียณนะ
เกษียณ
คือก็ใช้ชีวิตกันแบบเขาเรียกว่าเหมือน อาจจะมีนั่นนู่นนี่ทำบางคนก็บอกว่าเขาเรียกอะไร อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเลี้ยงหลาน
อืม
รดน้ำต้นไม้
คือจริงจริง
ปลูกผักปลูกหญ้า
ๆ แล้วเนี่ยเรื่องของคุณป้าสะอาดเนี่ยทำให้คิดอย่างหนึ่งเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยบางทีลึกๆเหมือนใจอ่อน
ใจอ่อน
แต่จริง ๆ แล้วเป็นคนใจแข็งค่ะคือเวลาใจอ่อนก็อ่อนมาก
อ่า ใช่
อ่อนไหวแบบขี้แยร้องห่มร้องไห้ แต่พอเวลาที่จะฮึดขึ้นมาเนี่ย
อืม
แข็งแข็งแกร่งมากเลยอะ
เขาก็รุ่น
เด็ดเดี่ยวมากเลยอะ
เอารุ่นรุ่นใหญ่ คือผมว่าอาจจะมีอะไรที่ผ่านมาเยอะแล้วอะ
อาจจะด้วย เหตุการณ์ที่ต้องเผชิญมาในช่วงที่ผ่านมามันมันเป็น
ใช่ใช่ ทำให้เข้มแข็ง
ประสบการณ์มันเป็นบทเรียน แล้วก็มันหล่อหลอมไงหล่อหลอมหัวใจคุณป้าเองด้วย
อ่า ตอนนี้ก็ชิวๆไป
ค่ะ
อยู่บ้านที่ผมบอกปลูกผักปลูกหญ้าแต่ก่อนเฮ้ยแต่จริงๆว่าวันก่อนฟังข่าวเขาบอกไม่ได้ไม่ได้แค่นี้นะ
ค่ะ อืม
จริง ๆ แล้วมันเหมือนมันมีบางทีแบบ มันมีมากกว่านี้อย่างเช่นบางคนอาจจะเก็บได้สตางค์มาก็ไปหาอะไรลงทุนอดออมอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
ค่ะ อืม ช่วงเกษียณหลังเกษียณ เพราะจริง ๆ แล้วทุกวันนี้เนี่ย คนที่เกษียณอายุเนี่ยหกสิบกว่าเนี่ยไม่แก่นะ
ไม่แก่
บางคนยังแข็งแรงแล้วก็แบบพร้อมที่จะทำงานต่อได้ด้วยซ้ำไป
ใช่
แต่ว่าด้วยกฎเกณฑ์เขาให้เกษียณในช่วงนี้ก็จำเป็นต้องออกจากงานมา
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วอาจจะด้วยเทคโนโลยีเรื่องของการแพทย์เรื่องการดูแลตัวเองเนี่ย บางคนเจ็ดสิบกว่านี่ยังไม่แก่เลยอะ
เมืองเมืองไทยนี่หกสิบแต่ว่าถ้าเป็นออสเตรเลียผมไม่น่าจะเป็นหกสิบห้า
อื
อืมเขาก็จะมีแบบขยับออกมาอีกห้าปีเขาว่าฝรั่งกันทีจะมองว่าวัยนี้อาจจะยังทำงานได้อยู่นะอะไรเงี้ยขยับไปก็แล้วแต่คุณภาพชีวิตแต่ละประเทศนะ
ม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ
อะ
ดูเหมือนช่วงหน้าจะมีสายมารออีกค่ะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืนลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืนลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน
SMS เบอร์ใหม่ หมายเลข 46